สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ได้ มะพร้าวมาจากงานนะครับ เป็นมะพร้าวที่เขาคั้นแล้วเนาะ เราก็จะมาให้ปลาจะมาเป็นปุ๋ยนะครับ กำลังร้อนเลย น้ำมันในมะพร้าวเยอะมากนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เตรียมจอบเตรียมอะไรมาเนี่ยเพื่อนๆโอ๊ยหกหกหก ก็เลยว่าจะขุดๆแล้วก็กลบๆเอาสักหน่อย นี่ครับกองปุ๋ยของเรา ขุดกลบสักหน่อยเนาะเพื่อนเนาะ นี่ครับ มันไม่คลุกเคล้าเนาะเพื่อนเนาะแต่กองปุ๋ยของเราเย็นแล้วนะครับนี่ เพิ่มความร้อนให้กองปุ๋ยอีกละ อุ้ย มะละกอ มีมะละกอด้วยเดี๋ยวมาปลูก นี่นะครับก็ จะมาหมักปุ๋ยนี้นะครับ แล้วก็ จะ ไปให้อาหารปลาด้วยนะครับ หนักอะ ไปให้อาหารปลากันครับไป
นี่พ่อ
หืม มาสิลูก